นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาดูตรงด้านข้างนะคะ ก็ใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บไปทานได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกผักกาดนะคะ เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ ก็มีหลายชื่อผักฉ่อย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าผักฉ่อย เราก็จะเอาเมล็ดเพาะในถาดหลุมก่อนค่ะ อนุบาลให้กล้าเจริญเติบโตเนาะ แล้วก็เราจะเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ จะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ ก็เหมือนเมล็ดผักกาดทั่วไปค่ะ เราก็จะใส่ในแต่ละหลุมนี้นะคะ สองสามเมล็ด เผื่อเมล็ดใดเมล็ดหนึ่งไม่งอกเนาะ อันนี้เราได้ใส่ดินลงไปแล้วค่ะ เป็นถาดหลุมนะคะ ก็ดินถุงสำเร็จดินถุงที่เราซื้อมาเนาะ ผสมกับเพอร์ไลท์นิดหน่อย เราทำเป็นหลุมแล้วนะคะ ลึกประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะ หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งเซนติเมตรครึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเมล็ดหยอดลงไป สองสามเมล็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกไว เราจะเอาถาดพลาสติกรีไซเคิลนี่ค่ะ ครอบด้านบนค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดได้ สิบสี่ วันค่ะ ตอนนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ก็งอกแล้วก็โตได้เท่านี้ค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะ เราก็จะมาแยกกล้าผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เราได้เพาะเมล็ดไป สามสี่ เมล็ดต่อหนึ่งหลุมเนาะ เขาก็งอกออกมาเยอะเลยนะคะ หลายต้นเนาะ ถ้าเราต้องการให้เขาเจริญเติบโตดีเนี่ย เราก็ต้องมาแยกกล้า หลุมหนึ่งต่อหนึ่งต้นค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็ใช้ปากกาเก่าๆ ดันรากออกมานะคะ แล้วก็ที่มีหลายต้นก็เอาออกมาเนาะ เหลือไว้หนึ่งต้นค่ะ หลุมนี้มีสามต้นเนาะ เราก็เอาออกมาสองต้น ก็เหลือไว้หนึ่งต้นแบบนี้ค่ะ อีกสองต้นเราก็จะย้ายมาใส่ในถาดหลุมใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็แยกออกมา สองต้น อันนี้ก็เหลือไว้หนึ่งต้นค่ะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีนะคะ ถ้าเราไม่แยกเนี่ย เขาก็แย่งอากาศ แย่งอาหาร แย่งแสงสว่าง ต้นกล้าก็ยืดนะคะ แล้วก็เจริญการเจริญเติบโตก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็แยกมาแบบนี้ค่ะ เราทำทุกหลุมเลยค่ะ หลุมนี้ก็เหลือไว้หนึ่งต้นค่ะ หลังจากที่เราแยกกล้าออกมานะคะ ก็จะเหลือหนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้นแบบนี้เนาะ สำหรับกล้าที่เราแยกออกมานะคะ เราก็จะย้ายมาใส่ในถาดหลุมใหม่ค่ะ เราก็ขุดหลุมแล้วก็เอากล้าใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปลูกจนถึงใต้ใบเลี้ยงค่ะ ง่ายๆนะคะ ถาดนี้เนี่ยเราก็ใช้ดินถุงที่ซื้อมาผสมกับเพอร์ไลท์นะคะ รดน้ำแล้วเนาะ แล้วก็เอากล้าที่ย้ายมาใส่ลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ก็เป็นการอนุบาลกล้าอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีค่ะ เราก็เลือกกล้าที่โตที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ ตอนนี้ก็กวางตุ้งฮ่องเต้ของเราเนี่ยก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ รากก็สมบูรณ์ดีนะคะ ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ เราก็จะเอามาปลูกในสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ อันนี้เป็นแปลงผักซึ่งเราได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะปลูกผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ เราได้ขุดหลุมมานะคะ แล้วก็วางกล้าผักลงไปแล้วค่ะ หนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้นค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การปรุงดินนั้นก็ง่ายๆค่ะ เราใช้ปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ผสมกับปุ๋ยขี้ไก่ด้วยค่ะ การปลูกนั้นก็ง่ายๆค่ะ ระดับดินที่ปลูกนะคะ ก็ระดับเดิมเนาะ ระดับนี้ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ อันนี้เราขุดหลุมแล้ว แล้วก็ปลูกได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็เอาดินกลบนะคะ แล้วก็กดดินปานกลางนะคะ ให้อยู่ตัวเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็วางกล้าลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ กดดินรอบๆ เท่านี้เองค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ แต่ละหลุมหรือแต่ละต้นนี้ก็มีความห่างประมาณหนึ่งคืบค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนาะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ การรดน้ำนี่ก็สำคัญนะคะ เราควรรักษาดินให้ชุ่มค่ะ เพราะว่าผักนี้เขาโตไวนะคะ ถ้าเรารดน้ำไม่พอเพียง ผักเขาก็ไม่ค่อยกรอบอร่อยค่ะ วันนี้วันที่สามพฤษภาคมค่ะ ตอนนี้ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ ใบก็มีสุขภาพดีนะคะ ใบก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมเนาะ แล้วก็ขยับมาด้านนี้ด้านขวามือนะคะ ด้านนี้ก็เจริญเติบโตดีค่ะ ด้านนี้จะมีแสงแดดเยอะหน่อยนะคะ การเจริญเติบโตก็ดีกว่าฝั่งซ้ายนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเพาะเมล็ดผักกวางตุ้งฮ่องเต้ก่อนเนี่ย แล้วก็แยกกล้าใส่ลงในถาดหลุมหนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้นนะคะ แล้วอนุบาลกล้าเนาะ พอเขาโตแล้วเนี่ยเราเอามาปลูก เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ วันนี้วันที่สิบพฤษภาคมค่ะ ก็เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เนาะที่เราได้อัปเดตไปครั้งที่แล้วนะคะ ตอนนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ของเราโตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นเดียวที่เราได้อัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ นี่ค่ะโตขึ้นเยอะเลยเนาะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ที่อยู่ด้านซ้ายมือของแปลงผักนะคะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะ โตขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเราขยับมาด้านนี้เนาะ ก็เป็นด้านขวามือ ที่เราปลูกผักกวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ค่ะ อันนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาดูตรงด้านข้างนะคะ ก็ใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บไปทานได้แล้วค่ะ เราก็จะใช้มีดตัดออกมานะคะ ตัดออกมาแบบนี้เนาะ ก็จะได้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้นโตแล้วค่ะ อันนี้เราก็ตัดเก็บไปทานได้นะคะ ขนาดก็ใช้ได้นะคะ วันนี้เราเก็บไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บใหม่ค่ะ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นี้เป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็โตไวนะคะ ปรุงอาหารก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้เราปรุงดินครั้งเดียวค่ะ ตอนที่เราปลูกลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำค่ะ แล้วก็โตได้ง่ายๆเนาะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ